สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคุณครูนงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2565 วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้หนังสือเสริมประสบการณ์ คณิตวิทย์คิดสนุกนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเสริมประสบการณ์ คณิตวิทย์คิดสนุก ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเจอหนังสือหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ หยิบหนังสือเปิดหน้าที่ 6 นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนงนะคะ การเรียงลำดับจำนวน คำสั่ง ฟังคำถามและเขียนตัวเลขลงในรูปสี่เหลี่ยม แสดงอันดับของสัตว์ตามโจทย์ที่กำหนด เด็กๆมาดูนะคะ โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ ลูกหมูที่สวมเสื้อลายขวางสีขาวน้ำเงิน กางเกงสีแดงยืนอยู่ในลำดับใดนะคะ เด็กสังเกตลูกหมูตัวที่ 1 นะคะ สวมเสื้อลายขวางสีเทานะคะ ลูกหมูตัวที่ 2 สวมเสื้อสีขาวลายจุดสีน้ำเงินใช่ไหมคะ เอ๊ะ ลูกหมูตัวที่ 3 สวมเสื้อลายขวางสีขาวน้ำเงิน กางเกงสีแดง เอ๊ะ ใช่ลูกหมูตัวนี้หรือเปล่าคะ มาดูลูกหมูตัวที่ 4 นะคะ สวมเสื้อสีขาวลายจุดสีเขียว กางเกงสีแดงเหมือนกันนะคะ ส่วนลูกหมูตัวที่ 5 สวมเสื้อลายขวาง สีแดง ขาว กางเกงสีแดง เด็กๆเจอหรือยังคะ ใช่ละค่ะ ลูกหมูตัวที่ 3 นั่นเองนะคะ เด็กเรามาเขียนพร้อมกันเลยนะคะ เขียนเลขอะไรนะคะ เขียนเลข 3 นะคะ โอ้ แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ ลูกหมูที่สวมเสื้อลายหัวใจสีส้ม สวมแว่นกรอบกลมยืนอยู่ในลำดับใด เด็กๆนะคะ กรอบกลมเด็กๆสังเกตแว่นตาลูกหมูตัวที่ 1 นะคะ กรอบกลมหรือว่ากรอบอะไรคะ กรอบสี่เหลี่ยมหัวใจสีส้ม เอ๊ะ ตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 ตัวที่ 4 หรือว่าเด็กๆคิดว่าเป็นตัวที่ 5 เจอหรือยังคะ แว่นตากรอบกลมนะคะ เอ๊ะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนเลขอะไรลงไปนะคะ เลข 4 นะคะ ลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูโจทย์ข้อที่3นะคะ ลูกหมูที่สวมเสื้อกล้าม กางเกงขายาว ชูแขนขึ้นหนึ่งข้าง ยืนอยู่ในลำดับใดนะคะ เด็กสังเกตนะคะ จะมีลูกหมู กี่ตัวนะคะ 5 ตัวใช่ไหมคะ ตัวที่1ใส่เสื้อกล้ามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใส่กางเกงขาสั้นนะคะ ตัวที่2สวมเสื้อกล้ามเหมือนกันนะคะ กางเกงขายาว เอ๊ะเขาบอกว่าต้องชูแขนขึ้นหนึ่งข้างนะคะ มาดูลูกหมูตัวที่3ใส่เสื้อนะคะ แขนสั้นนะคะ กางเกงขาสั้น เอ๊ะมาดูลูกหมูตัวที่4สวมเสื้อกล้าม แขน เสื้อกล้ามนะคะ กางเกงขายาว เด็กๆเจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ชูแขนขึ้นหนึ่งข้างนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ สวมเสื้อแขนสั้น กางเกงขายาว ตัวไหนเอ่ย ช่วยคุณครูนงหาหน่อยเร็ว ตัวที่4ใช่ไหมคะ สวมเสื้อกล้ามกางเกงขายาว ชูแขนขึ้นหนึ่งข้างนะคะ เราเขียนเลข4นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ สามารถทำเองได้เลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้สำหรับคณิตวิทย์คิดสนุกนะคะ เด็กๆจะได้ทำ2หน้าก็คือหน้าที่6กับหน้าที่7นะคะ ตอนนี้เด็กๆเปิดหน้าที่7นะคะ คำสั่งมีอยู่ว่านะคะ การรวมกลุ่มนะคะ สังเกตภาพนับจำนวนและเติมคำตอบด้านล่างให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูนะคะ ทีนี้มาอ่านตามคุณครูนงนะคะ มาช่วยกันนับซิว่าในภาพนี้มีอะไรอยู่เท่าไหร่กันนะคะ สังเกตเด็กๆ เด็กๆสังเกตนะคะ เอ๊ะ ในภาพมีอะไรบ้างเอ่ย 1นะคะ มี นกฮูกนะคะ มี นกน้อยนะคะ มีดาวใช่ไหมคะ มีบ้านหลังสีแดงและบ้านหลังสีฟ้านะคะ ทีนี้เราจะมานับนกฮูกพร้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ทีนี้เรามานับพร้อมกันนะคะ นกฮูกมีกี่ตัวนะคะ 1 2 3 4 5เอ๊ะใครคิดว่านกฮูกมีอีกไหมคะ นกฮูกมี5ตัวใช่ไหมคะเด็กๆก็นำดินสอนะคะมาเขียนให้ตรงกับภาพนะคะเขียนเลข5ลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปนับนกน้อยอีกนะคะคุณครูนงจะนับให้ดูเป็นตัวอย่าง หนึ่งครั้งนะคะทีนี้เด็กๆมานับนกน้อยนะคะนกน้อยมี 1 2 3นกน้อยมีกี่ตัวนะคะ3ตัวใช่ไหมคะเราก็เขียนเลขอะไรลงไปนะคะ เลข3นะคะแบบนี้นะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะทีนี้ภาพต่อไปนะคะเขาให้เด็กๆนับ นกฮูกบวกนกน้อยนะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพดาวสีส้มนะคะดาวสีเหลืองแล้วก็จะมีดาวสีส้มบวกดาวสีเหลือง และเด็กๆก็ไปนับบ้านสีแดง บ้านสีฟ้า สุดท้ายนับบ้านสีแดงกับบ้านสีฟ้ารวมกันนะคะ เด็กเข้าใจหรือยังคะถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆลองทำดูนะคะคุณลองทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจทำนะคะ